สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีสิงห์ความรักของท่านตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไร อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจเนาะจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกัน ไพ่นะคะได้เปิดออกมาแล้วนะคะเผอิญว่าแม่หมอเปิดคลิปแรกนะคะ แล้วก็เผอิญดับเนาะแต่ว่าไพ่ก็ แม่หมอไม่อยากจะเปิดซ้อนนะคะ ก็เปิดรอไว้เลยนะคะ ไพ่6ไม้เท้าขึ้นตำแหน่งนะคะตำแหน่งเมนหลัก ของชาวราศีสิงห์ ทำให้ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะ มุ่งมั่นในเรื่องของ การทำงานที่ผ่านมานะคะ งานด้วยเงินด้วย แล้วก็อุปสรรคเรื่องของความรักด้วย เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณลังเลมาทั้งหมดอะนะคะ สิ่งที่คุณลังเลหรือว่าสิ่งที่คุณไม่มีความลังเลมีความสงสัยนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าตอนนี้ คุณแฮปปี้ดีแล้ว คุณเข้าใจดีแล้ว หรือว่าหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วนะคะไพ่แห่งความสุข เหมือนกับว่าคุณเจอปัญหาอะไรมานะคะสำหรับบางคู่ที่อาจจะไม่เข้าใจกันตั้งแต่แรกเนาะและตอนนี้เริ่มกลับมานะคะ เริ่มกลับมาที่จะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันไพ่ของ10ถ้วยขึ้น3ถ้วยขึ้น แม่หมอดูหน้าไพ่แล้วมีแต่ถ้วยไพ่ถ้วยนะคะ ช่วงมีเวลานี้สำหรับชาวราศีสิงห์อาจเจอปัญหาอุปสรรคมาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามาตกลงปรงใจหรือว่ามาตกลงเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ทะเลาะกันก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ มาขอคืนดีนะคะ แล้วก็ให้อภัยกันและกันเนาะดูแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างนะคะ ที่เข้ามาคุณพยายามนะชาวราศีสิงห์คุณพยายามที่จะฟันฝ่าเข้มแข็งที่จะสู้กับปัญหานั้น ทำให้คุณสองคนอาจจะ ปรับความเข้าใจหรือว่าความรักของคุณกลับมาได้อีกครั้งเป็น3ถ้วยนะคะ ปัญหามากมาย10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่3เหรียญนะ การเจรจาที่ตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะ หรือว่ากว่าจะเข้าใจนะคะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะอธิบายอะไรก็แล้วแต่ความเข้าใจผิดก็แล้วแต่นะคะ ความรักที่เราเคยมีให้กันนะคะ10เหรียญลบ3เหรียญก็เป็น7เหรียญนะคะ ก็ นะหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเดประดังเข้ามาทำให้คุณสองคนหรือว่า ห่างหายกันไปทะเลาะกันไปหรือไม่เข้าใจกันไปนะพยายามนะคะ ฝ่ายชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะพยายามปรับความเข้าใจทำให้ความรักของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะ เข้าใจกันมากขึ้น6เหรียญนะคะสำหรับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ที่นะกำลังมีปัญหาเนาะหรือว่ากำลังไม่เข้าใจกันนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่งหันหน้ามาคุยกันนะคะ3ถ้วยเนาะความสุขนะคะ6เหรียญนะ ก็เหมือนกับเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันเข้าใจกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมา ก่อนหน้านี้ก็อาจจะ6ดาบนะคะ6ดาบคือเรื่องราวมากมายได้จบสิ้นไปแล้ว2เหรียญคือการคุยการปรับความเข้าใจ2เหรียญปรับนะคะหมุนเข้าหากันนะหันหน้ามาคุยกันนะคะความรักของคุณอาจจะนะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาได้อยู่บางท่านในช่วงเวลานี้นะยังนะคะกำลังมีปัญหาอยู่ก็มีเกณฑ์ว่า กลางเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากลับมารักกันอีกครั้งมาขอคืนดีมางอนง้อกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้หรือความรักคุณจะดีขึ้นสำหรับบางคู่ที่กำลังระหองระแหงกันตอนนี้นะคะคุณเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันเนาะเพราะว่าเป็นไพ่ของความเมตตาไพ่ของ6เหรียญเข้ามานะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะ กลับความรักของคุณก็จะกลับมาได้ดีนะคะปรับความเข้าใจกันเข้าใจกันมากขึ้นคราวนี้แม่หมอจะเปิดไพ่2ชุดนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ แต่ก็นับว่าเป็นมีเกณฑ์เนาะมีเกณฑ์ออกมาค่อนข้างที่จะ ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในชุดแรกนะคะ ต่อไปเรามาดูชุดที่2ชุดที่2นี่แม่หมอแบ่งไพ่เป็นชุดเขาชุดเราสำหรับบางคู่ที่กำลังมีปัญหาอยู่ แม่หมอเปิดไพ่นะคะคิดว่าการเปิดไพ่ของแม่หมอคือส่วนมาก ถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องความรักเนาะหรือว่ามีเรื่องที่สับสนอยู่ยังไม่แน่ใจ หรือเกิดความรู้สึกที่ว่า ต้องการหาคำตอบนะคะ แม่หมอน่าจะเปิดไพ่ในแนวความรักที่กำลังมีปัญหานะคะบางท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมแม่หมอว่า ความรักที่ดีๆเขาคงไม่มาดูไม่น่ามาดูหน้าไพ่นะแม่หมอว่านะคะ คนที่เขามีปัญหาหรือว่าเขากำลังต้องการหาคำตอบแม่หมอว่าน่าจะเป็นแนวนี้มากกว่าเนาะที่มาเปิดไพ่นะคะแต่ว่าความรักดีอยู่แล้วก็เนาะเดินผ่านนะจ๊ะ เอาละค่ะเรามาดูต่อนะ เรามาดูต่อสำหรับบางคู่หรือว่าไพ่นะคะฝ่ายตรงข้ามเขาคิดอย่างไรคะ สำหรับ คู่ของชาวราศีสิงห์ คู่ของชาวราศีสิงห์ นะก่อนหรือว่าสถานะที่กำลังมีปัญหาตอนนี้เนาะเขาคิดอย่างไรนะคะ แม่หมอเปิดไพ่เป็น2ชุด ชุดด้านบนคือ คนที่คบกับชาวราศีสิงห์อยู่ ด้านล่างเป็นชาวราศีสิงห์ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ สำหรับบางคู่ที่ชาวราศีสิงห์อาจจะมีปัญหา หรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคให้กับคุณณตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรคะ มันอาจจะเกิดความผิดพลาด ระหว่างคนสองคน คนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีสิงห์ด้านบน คนด้านล่างนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ ดูไพ่ ด้านล่างรู้สึกว่ามีความ สีออกมาแบบกลางๆเนาะ เป็นสีขาว นะคะ อยู่ในกลางๆความรู้สึก แต่ ไพ่ของคนที่เข้ามาคุณรู้สึกว่ามันมีสีผสมนะคะ ดังนั้นมันมีความรู้สึกที่หวั่นๆน่าจะเป็นฝ่าย ตรงข้ามที่ทำให้ชาวราศีสิงห์สับสน หรือมีปัญหาคุยกันไม่รู้เรื่อง ขี้งอน เอาแต่ใจอะไรอย่างนี้นะ หรือเกิดทะเลาะอะไรความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีสิงห์ คนที่เข้ามาเรามาดู ความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาเหมือนมีไพ่ไฮพรินเทสแล้วก็ไพ่เก้าดาบ เขาอาจจะเป็นคน รู้สึกว่าเป็นคนกระตือรือร้นนะคะ โชคชะตาเข้ามาทำให้เขามาเจอเรา มาเจอชาวราศีสิงห์ นะ แล้วเขาเป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนขยัน เป็นคนดูแล้วมี ออร่านะคะ มีพลังงานที่โดดเด่นนะ เป็นคนแบบอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วมีสีสันนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ ตามหน้าไพ่แม่หมอนี้นะ แล้วอยู่ดีเขาอาจไปคาดหวังในตัวเราหรือเปล่า หรือคำพูด หรือคุณมีความลังเล มีดาบ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเครียด หรือว่าคบกับเราไปแล้วเขารู้สึกว่า เขามีความเครียดของเขาอะแล้วเขามาคุยกับเรา เขาอาจจะคิดน้อยใจตัวเอง เขาอาจจะเป็นคนขี้งอน คิดมาก นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับชาวราศีสิงห์ ให้กับเขาอะนะกับชาวราศีสิงห์รู้สึกว่ามีปัญหากันก่อนหน้านี้แล้วอยู่ดีเขาก็ กลับมาแก้ปัญหาตัวเองได้ นะคะกลับมาแก้ปัญหากับตัวเองได้ไม่รู้เขาตกหลุมอะไร ขี้งอนขี้หึงอะไรหรือเปล่าเพราะมีไฮพินที่เข้ามาคือมีความละเอียดอ่อน นะคะแต่สำหรับ ชาวราศีสิงห์เองก็เสียใจนะคะกับคำพูดบางทีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่สองคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ชาวราศีสิงห์ยังมีกำลังใจสู้มีหนึ่งไม้เท้าค่อยๆเข้าไปคุยกับเขาค่อยๆที่จะสานความสัมพันธ์กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับตกหลุมแหละความรู้สึกของอีกฝ่ายเขาตกหลุมเขาไม่โอเคในความสัมพันธ์นี้หรือว่าบางคนอาจกำลังคบคุยกันอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน เกิดความงอแงเกิดขึ้น หรือเกิดอยากจะจากเราไปหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์ก็รู้ว่าเขาก็เสียใจต่างคนต่างเคลียร์ปัญหา แต่ชาวราศีสิงห์ก็เปิดพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าไพ่ของชาวราศีสิงห์จะค่อนข้างมีความแข็งแกร่ง นะคะมันมี6ไม้เท้าด้วยนะคะชุดแรกแล้วก็มีความลังเล แต่ความลังเลนั้นทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอย่างไรคุณก็ ตัดสินใจดีที่สุดแล้วคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะดังนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะ ให้คำตอบกับตัวเองได้เช่นเดียวกันดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณก็ยังมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาได้อยู่4ไม้เท้าแล้วก็3เหรียญนะคะมาคุยกัน สถานะอาจจะคุยกันใน สถานะอาจจะคุยกันในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือว่าคนกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะก็อาจจะทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจก็หันกลับมาคุยกันได้มันเหมือนกับว่ามันเป็นการปรับความเข้าใจมากกว่า เรามาดูนะคะแนวโน้มระหว่างหน้าไพ่บอกว่าอะไรค่ะ หน้าไพ่ในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีสิงห์นะกับเขาคนนั้นนะคะที่ก่อนหน้านี้มีปัญหานะคะ แนวโน้มของคนสองคนจะเป็นอย่างไร ไพ่โชคชะตา ออกบ่อยเนาะ รู้สึกว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะค่อนข้างเข้มแข็งนะสตรองมากเลยนะคะถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแต่ก็ยังพยายามประคับประคองไปได้อยู่นะ มาแล้วนะคะจากการเหนื่อยหนักมากมายประตูเปิดแล้วนะจ๊ะ นะคะฝน นะคะฝนซาความเหน็ดเหนื่อยเนาะความไม่ชัดเจนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะที่เข้ามาประเดประดังระหว่างคนสองคน ไพ่ถ้วยเห็นไหมความสุขมาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายปัญหาคุณสองคนกำลังจะกลับมาคุยกันได้อีกครั้งนะมาปรับความเข้าใจกันนะคะเข้าใจที่จะสานความสัมพันธ์กันได้อีกนะคะคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะสานต่อไปอีก ถ้านะความรักของ ชาวราศีสิงห์อาจจะ ที่นะคะที่กำลังเหมือนกับว่า เรื่องของความเป็นเพื่อนนะคะมิตรภาพก็ได้ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีความเป็นเพื่อนมีคนอาจแอบชอบคุณอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ในสถานะเพื่อนนะคะก็ได้แต่บางทีคุณอาจจะ มันก็เหมือนกับว่าคุณยังเหมือนกับว่า ต่างคนต่างอาจจะ เกิดความปัญหาอุปสรรคที่ต่างคนจะหันหน้ามาคุยกันได้หรือไม่ถ้าคุณความรักนั้นมาจากคนรอบข้างของคุณเองมาจากคนรู้จักในสถานะของเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเกิดพิเศษขึ้นมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกหึงหวงหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามาแทรกนะคะดังนั้นความสัมพันธ์ไงก็ยังปรับความเข้าใจกันได้อยู่ยังสานความสัมพันธ์มิตรภาพได้อยู่นะจ๊ะสำหรับชาวราศีสิงห์ ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ที่มีเกณฑ์ว่านะหรือว่า มีความสับสนหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหนื่อยหนักมามากมายนะกับความไม่เข้าใจก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันหันหน้ามาคุยกันคบกันไปต่อได้สถานะไม่ชัดเจนก็ยังปรับความเข้าใจคุยกันต่อได้ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะวันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ